อะไร ที่เป็นภัยต่อความมั่นคงของประเทศบ้างครับคำว่ากบฏต่อราชอาณาจักรไทยอะไรที่เป็นกบฏอะไรที่เป็นภัยต่อความมั่นคงของประเทศนะครับมาดูภัยคุกคามสมัยใหม่ซึ่งจะตรงกับสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ปัจจุบันเลย ภัยคุกคาม รูปแบบใหม่ของไทย ที่มี แนวโน้มจะเป็นปัญหามากขึ้นและส่งผลกระทบต่อความมั่นคงทางด้านการเมืองเศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรมและทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมประกอบด้วยความแตกต่างทางความคิดของคนในสังคมความไม่เชื่อมั่นต่อระบบและสถาบันการเมืองการขาดการสมดุลของการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมภัยพิบัติจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติและโรคระบาดความมั่นคงในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้การก่อการร้ายและอาชญากรรมข้ามชาติแรงงานต่างด้าวและผู้หลบหนีเข้าเมืองยาเสพติดและความยากจนข้อที่1เลยนะครับความแตกแยกทางความคิดของคนในสังคมเป็นผลจากทัศนะที่แตกต่างกับรัฐบาลของกลุ่มเห็นต่างจากรัฐในประเด็นต่างๆเช่นการเมืองสิ่งแวดล้อม สิทธิมนุษยชนนอกจากนั้นช่องว่างทางความคิดระหว่างวัยมีแนวโน้มจะเป็นปัญหาในสังคมไทยมากขึ้น จากการมีความแตกต่างทางความคิดความเชื่อลักษณะนิสัยและ แนวทางการทำงาน ซึ่งทำให้เอื้อต่อการสร้างความไม่เข้าใจและความขัดแย้งระหว่างกันและเป็นประเด็นอ่อนไหวที่อาจบานปลายเป็นอีกปัญหาทางสังคม 2นะครับ ความไม่เชื่อมั่นต่อระบบและสถาบันการเมืองการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองบ่อยครั้งการขาดเสถียรภาพทางการเมืองการขาดประสิทธิภาพในการบริหารจัดการของรัฐบาล การพัวพันกับการทุจริตของรัฐบาลตลอดจนการใช้ระบบอุปถัมภ์ในแวดวงการเมืองมีผลให้ประชาชนขาดความเชื่อมั่นต่อระบบและสถาบันการเมืองแม้สนับสนุนระบอบประชาธิปไตยซึ่งความรู้สึกไม่ไว้วางใจดังกล่าวเป็นปัจจัยสำคัญที่บั่นทอนความมั่นคงทางการเมืองและยังคงเป็นภัยคุกคามหลักต่อระบบการเมืองนี่คือข้อ2นะครับ